เฮีย ฝนตกลงมาเป็นเพชร กูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไมน์คราฟเป็นอย่างนี้
Hunger Games, I wanna win, I win it all. I wanna win all day. I'm not teaming, I'm not teaming. You should've learned how to play. Yes, I win it all, so I win it all. I wanna win all day. I'm not teaming, I'm not teaming. You should've seen my last Hunger Games.
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะอยู่กับรายการ Koonfamemiekungz นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิว mod Diamond Rain กันนะครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆเลยครับ แค่เอาไม้ stick ไปแตะกับบล็อกปึ๊บ diamond มันก็จะตกลงมานะครับ เป็นอะไรที่อินดี้มาก แล้ว diamond ที่ตกลงมามันก็เป็น diamond ของแท้นะครับ แล้วเราก็สามารถทำได้เรื่อยๆ ไม่มีเวลา cooldown อะไร เวลานั่นนะครับ เพียงแค่เอาไม้ stick แตะที่บล็อกนั่นแหละครับ แต่ไม่ต้องทุบก็ได้นะที่จริง และอีกอย่าง ตอนนี้เรารู้แค่ว่าเราแหลกมากครับ